การสู้คดีในชั้นศาลฝ่ายที่ชนะก็คงมีความสุข ส่วนฝ่ายที่แพ้ อารมณ์น่าจะต่างจากฝ่ายที่ชนะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรเมื่อศาลตัดสิน ทุกคนย่อมเคารพการตัดสินของศาล แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีคดีแปลกที่ชวนปวดหัวอีกมากมาย สเตลล่าอวอร์ดเป็นการจัดอันดับคดีที่ชนะมาได้อย่างไม่น่าเป็นไปได้ของประเทศสหรัฐอเมริกา มีคดีอะไรบ้างไปรับชมกัน ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย 5 อันดับคดีประหลาด อันดับ 5 แคทเธอรีน โรเบิร์ตสัน อยู่ที่ออสติน เท็กซัส หกล้มหัวเข่าแตกในร้านขายเฟอร์นิเจอร์ เนื่องจากโดนเด็กคนหนึ่งวิ่งชน เธอฟ้องเจ้าของร้านเรียกค่าเสียหาย 80,000 เหรียญ แต่เด็กคนที่ว่านี้คือลูกชายของเธอเอง ยุติธรรมเกินไป อันดับ 4 คาทูแมน อายุ 19 ปี อยู่ลอสแองเจลิส พยายามขโมยฝาครอบล้อรถ Honda Accord ของเพื่อนบ้าน ก้มลงไปแกะไม่ทันดูว่าเจ้าของรถเขาอยู่บนรถ ล้อรถทับมือเขา และเขาฟ้องเจ้าของรถ งานนี้ได้ไป 74,000 เหรียญ ยังไม่รวมค่ารักษาพยาบาลด้วย อันดับ 3 เทอร์เรน ดิกสัน อยู่ที่เมืองดีทรอยต์ เข้าไปขโมยทรัพย์สินในบ้านหลังหนึ่ง แล้วออกทางโรงเก็บรถที่มีประตูอัตโนมัติ แต่กลไกมันเสียอยู่พอดี เขาพยายามเปิดยังไงก็เปิดไม่ออก จะย้อนเข้าบ้านประตูก็ล็อกไปแล้ว บังเอิญเจ้าของบ้านไม่ได้กลับบ้าน 8 วัน ดิกสันต้องกินอาหารหมากับเป๊ปซี่ที่อยู่ในโรงรถ พอออกมาได้เขาก็ฟ้องร้องค่าเสียหายกับบริษัทประกันของเจ้าของบ้าน ผู้พิพากษาเกิดสงสารสั่งจ่าย 500,000 เหรียญ อันดับ 2 แอมเบอร์ คาร์สัน ทะเลาะกับแฟนในร้านอาหารที่ฟิลาเดลเฟีย เอาเครื่องดื่มสาดหน้าแฟนแล้วเดินสะบัดจากมา แต่กลับลื่นล้มน้ำที่เปียกอยู่บนพื้นซะเอง ก้นกระแทกพื้น เธอฟ้องเรียกค่าเสียหาย เจ้าของร้านต้องเป็นฝ่ายจ่ายค่าเสียหายให้ 110,000 เหรียญ อันดับ 1 เฮิร์บ กาซิน อยู่โอกลาโฮมา ไปซื้อรถบ้านยี่ห้อวินเนบาโก เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากไปดูฟุตบอลเสร็จ ก็ขับรถกลับบ้าน ระหว่างขับรถเกิดหิวขึ้นมา ก็เลยตั้งให้รถวิ่งอัตโนมัติ แล้วก็เดินไปทำแซนด์วิช เธอคงคิดว่าอยู่บ้านละมั้ง จากนั้นรถเกิดพลิกคว่ำ เป็นความโชคร้ายของบริษัทขายรถ เธอไม่ยักเป็นไร แต่ลุกขึ้นมาฟ้องบริษัทรถวินเนบาโก ทำไมไม่ระบุในคู่มือว่าไม่ควรละจากที่นั่งคนขับในขณะตั้งความเร็วอัตโนมัติไว้ แถมชนะคดีได้ไป 1,750,000 เหรียญ แล้วได้รถคันใหม่มาชดเชยอีก งานนี้บริษัทต้องรีบแก้คู่มือเลย เพราะเกรงว่าญาติของคุณนายปัญญาใกล้เคียงจะตามมาซื้ออีกคัน นี่ก็คือ 5 คดีแปลกประหลาด บางคดีไม่น่าฟ้องร้องกันได้ แต่กลับฟ้องได้ค่าเสียหายอีก พูดได้คำเดียวว่า อีหยังวะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ